ก่อนนะครับ ตอนนี้มีการเป่าแคนนะครับ เป็นการเป่าขลุ่ยครับ
เป่าแคนเห็นไหมน่ะ
เป็นความสามารถเฉพาะตัวของต้องต้องต้องการเพลงไหม ไม่ต้องนะครับทางโน้นจะทำเพลงเอง ต้องการไมค์ไปจ่อไหมไม่ไม่ต้องนะครับ อันตรายนะครับ เอาพร้อมนะครับ ขอเสียงปรบมือกับการปั่นจักรยานเป่าแคนครับ
เขาปั่นล้อเดียว
ขอเสียงปรบมือใส่แคนด้วยก็ดีนะครับ เป็นจังหวะ นี่คือกิจกรรมดีๆ บริเวณลานข้าวเหนียว ที่ ประตูเมืองขอนแก่นครับ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น อย่าลืมนะครับ ไม่ทิ้งความเป็นขอนแก่นด้วยเสียงแคนครับ เอาหมายความว่าเป่าเสร็จค่อยปั่นนะครับหรือปั่นไปด้วย ผมแซวเลยปั่นไปเลยมาเลย เอาใหม่พี่ปั่นไป โทษนะครับ งานแรกที่มาปั่นบริเวณหน้าห้างนะครับ งานอื่นขึ้นเวทีระดับชาติมาแล้วนะครับ พื้นที่พอไหมฮะ พื้นที่พอนะครับ โอ้สุดยอดครับ ปั่นไปแล้วครับ มีการดึงออกเป็นระยะเพื่อให้มีการพักสายตา มีชมรมไหนจะทำแบบนี้ไหมส่งชื่อมาเลยนะครับ ช่วยให้กำลังใจครับ ให้กำลังใจดีที่สุดเลยนะครับ ผู้แสดงจะทำได้ถ้าเสียงปรบมือกำลังใจดังๆนะครับ โอ้ยอดเยี่ยมมาก ยังไม่ได้เอาจริงนะครับ นี่คือการสาธิตว่าจะทำแบบ